สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทั่วประเทศและทั่วโลกกันแล้วกันเนาะครับนี่คือเขตพื้นที่ของ ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดกันแล้วกันเนาะครับยามมื้อเช้านี่เมฆหมอกหลายครับมื้อนี้ วันที่แปด นะครับแปด <coughs> กุมภา สองห้าหกห้าวันอังคาร ครับ พา FC มาเมืองบรรยากาศ ครับ ทำตรงไหนตรงนั้นครับบรรยากาศ สดสดยามมื้อเช้า <coughs> มึงนะครับ พระอาทิตย์หรือว่าตะเวนกำลัง กลัวที่โผล่ขึ้นมาไหนพี่น้อง <coughs> กลัวที่โผล่ขึ้นมาจากหมอกได้หมอกหลายครับ ครับเช้านี้หมอกหลายเนาะบางนี้ครับโอ้ยสวยงามมากครับไม่ต้องเสียเงินเสียทอง นะครับขี่รถขี่เรือขี่ล่าไป <coughs> ผู้ทับเบิกบ่ไปหมองไหนที่มีเมฆหมอกครับ ในเขตภาคอีสานนะครับมา ที่อื่นมีไหมครับ วันนี้มีบ่พี่น้องมีบ่นะครับ จังหวัดอื่นอำเภออื่นมีหมอกหลายขึ้นบางกะย่อมบ่นะครับ ผมนี่มามึงครับผมโอ้ยนะครับ บรรยากาศสายมากสวยมากแจ่งมากครับบ่ว่านกบ่ว่าคนเนาะครับ ออกหากิน นะครับ เป็นเรื่องปกติ ครับเป็นเรื่องปกติโอ้นกใหญ่พี่น้องนกใหญ่โอ้ ครับ นกข้อกาก ปุ่นตัวใหญ่ครับใหญ่บ่ใหญ่ก็ซ้ำเป็ดเทพเลยครับมึงหรอกครับพี่น้อง อะ ฝากกันแล้วกันครับผม ฝากยังไม่ได้ก็ฝากช่อง YouTube ผมด้วยเด้อพี่น้อง อืม ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เนี่ย ครับก็เว้นก็ไปหามีมกันสอมาก็ยังเสียแล้วครับผม เป็นวิถีชีวิต คันว่าคนเรานะครับในชีวิต ของคนเราบ่คือกัน แต่ว่าหากเรามีความสุขในสิ่งที่เฮามี ในสิ่งที่เราเป็นไปได้นะครับเป็นมีเงินร้อยเดียวเขาก็มีความสุขได้ บางครั้งมีเงินร้อยล้านพันล้านครับก็บ่เกิดความสุขได้พี่น้อง เกิดความทุกข์ใจก็มี บางคนก็ร่ำรวยรวยมหาศาลบางคนก็ มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่โน่นนี่นั่นเนาะครับบางเทียกับพลิกผันเนี่ยครับเป็นว่าเออบางเทียกับพลิกผัน ที่ไปก้นก็คือตะเวนนี่นะครับขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นอย่าไปยึดติ นะครับ กับเรื่อง เดียวนะครับพยายามทำใจให้โล่งๆพี่น้องเพิ่นว่า หยังก็บางคนก็ว่าเนาะครับเออขึ้นได้ก็ลงได้ ดังได้ก็ดับได้เพิ่นว่าเออเพิ่นว่า บ่มีผู้ใดดอกที่ไปแน่นอนที่ไปรู้จักอนาคตเจ้าของทุกๆเรื่อง ครับเพิ่นว่ากันกับเป็นไปตามพรหมลิขิตตามฟ้าลิขิตเนาะครับเอา ตามนี้แหละพี่น้องฝากนะครับฝากพี่ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อพี่น้องอ่านะครับกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ให้ผมด้วย อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยครับเดินทางไกลๆปลอดภัย เจริญเจริญผู้เจ็บผู้ไข้ผู้ป่วยนะครับไกลปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดอย่าลืมนะครับไปไกลไปไกลสวมแมสสวมผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับห่างไกลแต่ไม่ห่างกันพี่น้อง เออ สู้ๆครับสู้ไปด้วยกันสู้ไปได้ไกลเนาะครับ เอาตามนี้ละ ร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับผม